ซึ่งต้องบอกว่ารุ่นเก่ารุ่นนั้นเนี่ยเขาก็ใส่ช็อปโรงเรียนนั้นมาเลยนะครับผมแบบสมมุติว่าผมเรียนอินผมก็ใส่ช็อปอินมาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาก็ ใส่มานะครับผมไม่แน่ใจว่าอาจารย์คงไม่ห้ามหรอกนะครับผมคิดว่าอาจจะแบบ ไม่ห้ามอาจจะมีสาเหตุนะครับผม <laughs> อาจจะเถื่อนในยุคนั้นนะครับผม เอาแล้วผมกล่าวสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมมากับผมนะฮะเจสันสตูดิโอ เช่นเคยนะครับผมกล่าวแล้วผมหายกันไปนานพอสมควรนะครับผมกับการกลับมาครั้งยิ่งใหญ่นะฮะก็ต้องบอกเลยนะฮะว่าตอนแรกเนี่ยนะครับผมก็คลิปสุดท้ายที่เราได้ทำไปใช่ไหมฮะก็คือผมก็คุยกับคนดูทุกคนนะฮะว่าจะกลับมาทำต่อดีหรือเปล่านะฮะแต่ว่าต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่เป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมทุกคอมเมนต์เลยนะฮะแล้วก็ทำให้ผมได้คิดว่าแบบเฮ้ยผมควรจะทำต่อนะฮะเพราะว่าอย่างช่วงที่ผ่านมานะฮะที่ผมได้ลงคลิปไปเป็นเดือนเนี่ยนะฮะก็ยังมีการเข้าชมนะครับผมแล้วก็มีคนติดตามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับผมวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านกันด้วยนะฮะ กล่าวแล้วผมเลยต้องลุยกันต่อนะฮะก็สำหรับเรื่องเล่านี้นะครับผมเป็นเกี่ยวกับโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งนะฮะที่ยังเป็นตำนานที่ยังหายใจอยู่นะครับผมซึ่งก็ยังเปิดทำการเรียนการสอนถึงทุกวันนี้นะครับผมซึ่งใครหลายคนเนี่ยนะฮะผมเชื่อว่าต้องคุ้นหูอย่างแน่นอนนะครับผมกับโรงเรียนเทคโนโลยีกรุงธนนั่นเองนะครับผมนะฮะกับโรงเรียนนี้นะครับผมประวัติหรือเรื่องเล่าเนี่ยนะฮะเขาจะเป็นยังไงนะครับผมก่อนไปรับชมนะฮะยังไงฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะฮะ ก็เอานะครับผมเพื่อไม่การไม่เสียเวลานะครับผมเราไปรับชมกันเลย ก็เอาแล้วผมก่อนจะไปเล่านะฮะก็ต้องพูดเหมือนทุกคลิปเหมือนเช่นเคยนะผมว่าเรื่องเล่าที่ผมจะนำมาเล่าเนี่ยนะฮะก็มันจะเป็นข้อมูลเพียงแค่เรื่องเท่านั้นนะครับผมเราจะเน้นในเรื่องของเรื่องเล่านะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่จะไม่พูดไม่ได้เลยก็คือผมไม่ได้ทำคลิปนานนะผมก็อาจจะมีพูดแบบตะกุกตะกักหรือว่าอาจจะพูดแบบไม่คล่องป๋อเหมือนช่วงที่ผมทำคลิปมาบ่อยๆนะผมก็ตรงนี้ก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับผม ก็เอาแล้วผมไปเล่าเลยดีกว่านะครับผมสำหรับโรงเรียนนี้นะฮะ โรงเรียนเทคโนโลยีกรุงธนนะครับผมเริ่มต้นเนี่ยนะครับผมถูกสร้างขึ้นนะครับผมในปี 2509 นะครับผมเราใช้ชื่อเป็น โรงเรียนพาณิชยการและช่างกลบางแคนะฮะ แล้วต่อมาเนี่ยนะครับผมในปี 2515 นะครับผมเขาก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนช่างกลกรุงธนนั่นเองนะครับผมต้องบอกว่าชื่อนี้เนี่ยนะครับผมก็จะมีความขลังอีกระดับหนึ่งนะครับเพราะว่า ทางเข้าเนี่ยนะผมก็จะมีเป็นป้าย ช่างกลกรุงธนเลยนะครับผมแล้วต่อมานะครับผมเป็นชื่อที่ทุกคนนั้นคุ้นหูมากๆนะครับผมในปี 2526 เนี่ยเขาได้เปลี่ยนเป็นโรงเรียนเทคโนโลยีกรุงธนนั่นเองนะครับผมนะฮะแล้วก็ชื่อนี้เนี่ยนะครับผมต้องบอกเลยนะฮะว่าถูกเปลี่ยนมาไม่ได้ถูกเปลี่ยนเด็กอยู่มายาวนานถึงปัจจุบันเลยนะครับผมแล้วก็ในปี 55 เนี่ยนะครับผม54 หรือ 55 นี่แหละนะฮะเขาก็เลยเพิ่มเป็นวิทยาลัยมาข้างหน้านะฮะแต่ว่าชื่อเนี่ยก็ยังคงเดิมนะครับผมซึ่งต้องบอกนะครับผมว่าโรงเรียนนี้เนี่ยนะครับผมอยู่มายาวนานมากๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในยุค4 King เนี่ยนะครับผมจนถึงยุคปัจจุบันเนี่ยนะฮะก็ยังคงอยู่นะครับผมแล้วก็มีเรื่องเล่ามากมายเลยนะฮะ แล้วก็ใน ในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับผมเขาก็มีเปิดสอนเป็นรอบบ่ายด้วยนะครับผมแต่ว่าต่อมาเนี่ยก่อนที่ผมจะเข้ามาเรียนเนี่ยนะครับผมเขาก็ได้ปิดแล้วนะครับผมน่าจะก่อนหลายปีอยู่นะครับผมเลยปิดไป เลยมีรอบค่ำขึ้นมานะครับผมตอนนี้ แล้วก็ต้องบอกนะครับผมว่าปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับผมณปัจจุบันที่มีอยู่เนี่ยนะฮะก็คือเขาเปิดเพิ่มมานะครับผมพิเศษเป็นรอบวันอาทิตย์นะครับผมซึ่ง ต้องบอกเลยนะครับผมว่าตอนผมเรียนเนี่ยนะฮะพอผมจบปวชเสร็จปุ๊บนะครับผมก็มีรอบเป็นปวสวันอาทิตย์นะครับผมก็มีแค่แผนกช่างกลนะครับผมตอนแรกนะฮะแล้วก็ตอนหลังเนี่ยเขาก็ได้เพิ่มเป็นมีพาณิชย์มาด้วยนะฮะ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอย่างผมเนี่ยนะครับผมพอจบแล้วก็ drop ปีหนึ่งแล้วพอเรียนเนี่ยไปอยู่รอบวันอาทิตย์รุ่น2นะครับผมก็ตอนนี้ก็น่าจะมีประมาณ 4-5 รุ่นหรือรุ่นที่6นะครับผมถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะฮะ แล้วเป็นทีนี้เราจะมาคุยเรื่องเล่านะครับผมก็โรงเรียนเนี่ยคร่าวๆจะประมาณนี้พอนะฮะเราจะไม่ลงลึกนะครับผมก็คือเรื่องเล่านะครับผมเรื่องเล่าที่1เลยนะต้องบอกว่าเมื่อสมัยก่อนเนี่ยนะครับผมในยุคที่รุ่นพี่ผมเรียนเนี่ยนะครับผมเมื่อ10กว่าปีที่แล้วเขาก็เล่าให้ฟังนะครับผมอันนี้ก็เป็นเรื่องเล่ารุ่นสู่รุ่นนะฮะเขาก็เล่าให้ฟังว่าสมัยก่อนเนี่ยนะครับผมกรุงธนเนี่ยเขา ได้เปิดให้ตอนเที่ยงเนี่ยนักเรียนเนี่ยไปทานข้าวข้างนอกนะฮะซึ่งพอทานข้าวข้างนอกเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังว่าเขาก็จะมีแบบเป็นแลนด์มาร์กนะครับผมในแต่ละคณะในแต่ละสายเนี่ยเขาจะมีแลนด์มาร์กนะครับผมซึ่ง ห้างสรรพสินค้าใกล้นะโรงเรียนเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกแลนด์มาร์กหนึ่งนะครับผมซึ่งก็จะมี ก็จะมีเดอะมอลล์บางแคนะครับผมแล้วก็จะมีฟิวเจอร์บางแคนะครับผมซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะฮะได้เปลี่ยนเป็น ซีคอนแล้วนะครับผมเขาก็เล่าให้ฟังว่าเขาก็จะมีแบบ ร้านทอมทอมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ไม่ทันหรอกนะครับผมก็จะเป็นร้านเหมือนกับว่านั่งอะไรเงี้ยครับก็จะมีกินลงกินเหล้ากันนะครับผมแล้วก็ต้องบอกว่า ในห้างห้างหนึ่งเนี่ยนะครับผมไม่ได้มีแค่โรงเรียนเดียวนะฮะก็จะมีแบบชั้นนี้ก็จะมีของโรงเรียนนี้โรงเรียนนี้โรงเรียนนี้ซึ่งมันก็ได้ปะทะกันบ่อยนะครับผมก็ อาจจะไม่ค่อยได้เข้าเรียนนะครับผมหรืออาจจะอะไรก็เลยผมว่าน่าจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะครับผมที่ทำให้ปิดไปไม่ให้คือตอนเที่ยงเนี่ยก็ไม่ได้ไปทานข้าวข้างนอกแล้วนะครับผมก็ผมมองว่าเรื่องพวกนี้ก็น่าจะเกี่ยวด้วยนะฮะ แล้วก็อีกต่อมานะครับผมเป็นเรื่องเล่าอีกเรื่องเล่าหนึ่งนะฮะซึ่งต้องบอกว่า มาคุยเรื่องของช็อปนะครับผมอย่างช็อปเนี่ยนะฮะก็คือต้องบอกว่ามีเปลี่ยนมาทั้งหมดเนี่ย4โลโก้ด้วยกันนะครับผมซึ่ง ยังคงใช้ช็อปน้ำตาลนะครับผมก็คืออย่างช็อปเก่าสุดน่าจะเป็นช็อปสีฟ้านะครับผมถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะฮะก็คือช็อปของช่างกรุงธนนะครับผมอันนี้ถ้าเกิดผิดเข้าต้องขออภัยด้วยนะฮะ แล้วช็อปที่พอมีคำว่าเทคโนกรุงธนเนี่ยนะครับผมช็อปรุ่นแรกเนี่ยนะฮะก็จะเป็นโลโก้ก้ามปูนะครับผมซึ่งต้องบอกว่า ช็อปนี้หายากมากๆนะครับผมยากมากๆนะฮะแต่ว่าก็ยังมีนักเรียนปัจจุบันเนี่ยนะครับผมยังคงใส่อยู่ก็อาจจะแบบเหมือนกับว่าของรุ่นพี่ส่งต่อมานะครับผมแต่ว่าผมพูดตรงนะว่าน้อยนะฮะ แล้วก็ช็อปรุ่นต่อมานะครับผมซึ่งช็อปรุ่นนี้เนี่ยจะเยอะหน่อยนะฮะเพราะว่า เป็นช็อปเขาเรียกว่าอะไรอะช็อปก็อยู่มานานนะครับผมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยทางโรงเรียนก็ไม่ให้ใส่แล้วนะครับผมเพราะว่าเป็นช็อปรุ่นเก่านะฮะนั่นก็คือช็อปความรู้คู่คุณธรรมนะฮะอย่างลูกผมเนี่ยเป็นรุ่นสุดท้ายนะครับผมที่ได้ใส่นะครับเพราะว่า แน่นอนนะครับผมทางโรงเรียนเนี่ยเขาก็จะไล่โละช็อปรุ่นเก่าๆให้เป็นช็อปที่ปัจจุบันที่มันถูกกฎระเบียบนะฮะก็คืออย่างของผมเนี่ยเขาบอกว่าช็อปรุ่นนี้คือถ้าเกิด หลังจากเนี้ยใส่มาคือจะโดนริบเลยนะครับผมไม่ก็โดนแบบทำโทษนะครับผม แล้วก็คือหลังจากช็อปความรู้คุณธรรมเนี่ยนะครับผมก็จะมีเป็นช็อปโลโก้สีชมพูนะครับผมซึ่งช็อปตัวนี้เนี่ยผมมองว่าที่มันก็อยู่ใน rate หายากนะครับเพราะว่ามันผลิตมาไม่กี่ปีนะครับผมก็คือมันผลิตมาน้อยนะฮะแต่ว่าหลายๆนักเรียนก็อาจจะไม่ค่อยชอบเพราะว่าอาจจะไม่สวยเท่าช็อปก่อนหน้านี้ในความคิดผมนะฮะแล้วช็อปปัจจุบันนะครับผมซึ่งเป็นช็อปวิทยาลัยนะครับผมซึ่งช็อปแบบเนี้ยผมมองว่าก็สวยนะครับผมเป็นโลโก้มาทำได้ดีเลยนะฮะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ต้องบอกนะครับผมว่ากรุงธนเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยนะครับผมก็ทันในยุคของ4 King นะครับผมก็ อย่างคนดังหลายคนนะสตาร์หลายคนในยุค4 King เนี่ยนะครับผมถ้าเกิดไปฟังช่องพี่ๆของอาชีวะทีวีเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังว่าเขาก็มีมาเรียนกรุงธนบ้างมีอะไรบ้างนะฮะ อย่างสมัยก่อนเนี่ยนะครับผม รุ่นพี่ผมเล่าให้ฟังนะครับผมว่าเด็กนักเรียนที่ช่วงที่4 King โดนยุบเนี่ยนะครับผมก็จะมีแบบกระจายไปเรียนหลายโรงเรียนใช่ไหมฮะแล้วก็แน่นอนนะครับผมกรุงธนก็เป็นหนึ่งในทางเลือกนั้นนะฮะซึ่งต้องบอกว่ารุ่นเก่ารุ่นนั้นเนี่ยเขาก็ใส่ช็อปโรงเรียนนั้นมาเลยนะครับผมแบบสมมุติว่าผมเรียนอินผมก็ใส่ช็อปอินมาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาก็ ใส่มานะครับผมไม่แน่ใจว่าอาจารย์คงไม่ห้ามหรอกนะครับผมคิดว่าอาจจะแบบ ไม่ห้ามอาจจะมีสาเหตุนะครับผม <laughs> อาจจะเถื่อนในยุคนั้นนะครับผมก็ใส่มาได้นะผมก็เล่าให้ฟังว่าโอ้อย่างอินก็ใส่ช็อปอินมาก็มีความมีเสน่ห์นะครับผมของแต่ละโรงเรียนนั้นๆนะฮะ แล้วก็อย่างอีกเรื่องเล่าหนึ่งนะครับผมซึ่งเป็นเรื่องเล่าที่ต้องบอกว่า เขาก็เล่าอาจารย์เนี่ยเล่าให้พวกผมฟังนะครับผมอย่างตอนที่เรียนเขาก็บอกว่าแต่ก่อนเนี่ยกรุงธนเนี่ย เล่นกันบ่อยที่สุดเนี่ยนะครับผมเพื่อนคิดว่าโรงเรียนอะไรนะ ผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะไม่รู้แต่เขาเล่าให้ฟังว่าโรงเรียนที่เล่นบ่อยที่สุดเนี่ยนะครับผมนั่นก็คือช่างอุตสาหกรรมหมู่บ้านครูนั่นเองนะครับผมเพราะว่า หมู่บ้านครูเนี่ยด้วยความที่หนึ่งอยู่ใกล้กับกรุงธนนะครับผมก็เหมือนว่าเล่นกันบ่อยนะครับผมก็คือ <laughs> มันไม่รู้จะตีกับใครก็ตีกันเองนะครับผม ก็คือแต่ก่อนเนี่ยยังไม่เป็นโรงเรียนพี่โรงเรียนน้องกันนะครับผมจนตอนหลังเนี่ยผมมองว่าทางผู้อำนวยการก็อาจจะเล็งเห็นข้อนี้ก็เลย คุยกันว่าต่อไปเนี่ยสองโรงเรียนนี้ก็จะเป็นโรงเรียนพี่โรงเรียนน้องกันก็จะมีแบบไปทานข้าวกันอยู่เรื่อยๆนะครับผมแล้วรุ่นผมว่ามีอยู่นะครับผมก็คือจะให้นักเรียนไปทานข้าวแต่ละโรงเรียนสลับไปสลับกันมานะฮะ ก็คือเขาห้ามเล่นกันนะครับผมเป็นโรงเรียนพี่โรงเรียนน้องนะฮะ นะครับผมแล้วอีกเรื่องเล่าเรื่องสุดท้ายเนี่ยฮะก็คือองค์พ่อนะครับผมซึ่งก่อนหน้านี้นะฮะผมเชื่อว่าถ้าเกิดไม่ได้เด็กกรุงธนน่ะอาจจะไม่ทราบนะเพราะว่าองค์พ่อแต่ก่อนไม่ใช่เป็นองค์พ่อณปัจจุบันนะฮะเราเป็นองค์พ่อ สีดำนะครับผมแล้วก็ ปีเครื่องประดับเป็นสีทองนะครับผมแล้วก็ตอนหลังมาเนี่ยนะครับผมได้เปลี่ยนเป็นองค์พ่อปัจจุบันนะครับผม นะครับผมก็จะประมาณนี้สำหรับเรื่องเล่าของเทคโนโลยีกรุงธนนะครับผมซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีข่าวมาเรื่อยๆนะครับผมก็คือต้องบอกว่ามีข่าวทางดีก็ทางไม่ดีก็ปกตินะครับผมโรงเรียนช่างนะฮะก็ถือว่าเป็นโรงเรียนอีกโรงเรียนหนึ่งนะครับผมที่อยู่มานานแล้วก็ยังคงเปิดอยู่นะฮะ ก็เอานะครับผมสำหรับคลิปหน้านะฮะคลิปนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมและคลิปหน้านะครับเพื่อนๆอยากจะให้ผมเล่าโรงเรียนอะไรนะครับผมก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะฮะแล้วส่วนที่โรงเรียนปัจจุบันหรือโรงเรียนที่ปิดไปแล้วเนี่ยนะครับผมก็คอมเมนต์มานะครับผมถ้าเกิดข้อมูลที่อันไหนผมพอหามาได้นะฮะที่พอจะสามารถหยิบมาทำคลิปได้คลิปนึงเนี่ยนะฮะเดี๋ยวผมจะทำให้นะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยที่มันมีหลายโรงเรียนนะครับผมที่อยู่ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยปริมณฑลอะไรเงี้ยแล้วก็ขอมาแต่ว่าต้องบอกว่าพอข้อมูลมันน้อยอ่ะผมไม่สามารถนำมาทำให้ได้แล้วก็พอไปหาในเน็ตอ่ะบางทีมันก็ไม่มีไงใช่ไหมฮะแล้วผมก็ไม่มีแบบเพื่อนที่เรียนโรงเรียนนั้นอะไรเงี้ยมันก็ยิ่งยากเข้าไปใหญ่นะฮะถ้าเกิดแบบอยากให้ผมเล่าจริงๆเนี่ยนะฮะถ้าเกิดอยากให้ผมเล่าจริงๆนะก็คือขอแบบรายละเอียดหน่อยนะครับผมเรื่องที่เป็นเรื่องเด่นๆเรื่องที่แบบไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล่าพิศวงหรือเรื่องอะไรเงี้ยที่แบบมันมีข้อมูลนะฮะที่จะสามารถนำมาทำได้นะครับผมก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดมันมีพอที่ผมจะสามารถนำมาทำคลิปได้เนี่ยผมก็จะหยิบมาทำให้แล้วกันนะครับผม ก็เอาแล้วผมถ้าเกิดว่าผมเล่าติดขัดอะไรบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าไม่ทำคลิปมาเป็นเดือนนะครับผมจะ2เดือนหรือ2เดือนแล้วก็ไม่รู้นะตอนนี้ก็จะพยายามผลิตคลิปออกมาให้เพื่อนได้ชมกันเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่ากลับมาทำแบบจริงจังแล้วนะครับผมกล่าวแล้วฮะตรงนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมยังไงฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์นะฮะกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นยังไงนะฮะเราไปชมกันนะครับผมตรงนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ